นี่มัน อะไรกัน
ผมชื่อยูจิโอยินดีที่ได้รู้จักนะ
ที่นี่คือโลกวัวชั่วที่เครื่อง Soul Time Selector สร้างขึ้น อันดาโว ปัญญาประดิษฐ์ที่อาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกับมนุษย์ไม่มีผิด พวกเขาถูกเรียกว่าแฟลชไดรฟ์เทียม
ในโลกใบนี้มีกฎไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถฝ่าฝืนได้อีก
รายการต้องห้ามงั้นเหรอ ปัญญาประดิษฐ์ที่หันเหจากระบบ อลิส เธอคืออะไรกัน การที่จะออกจากโลกใบนี้ ต้องทำไง <laughs>
คิริโตะคุง
ผมรอคอยมาโดยตลอด ที่ป่าแห่งนี้เป็นเวลาหกปี รอให้เธอมาที่นี่